ถึงแม้ประเทศไทยจะปลดล็อกกัญชาเสรีเป็นที่เรียบร้อยแต่สำหรับในโรงเรียนก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ล่าสุดนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงนามในประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องการเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้กัญชาหรือกัญชงในนักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครโดยมีรายละเอียด 9 ข้อดังนี้ 1. ให้โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ปลอดกัญชาหรือกัญชง 2. งดจำหน่ายอาหาร ขนม และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาหรือกัญชงภายในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร 3. ห้ามโฆษณาอาหาร ขนม และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาหรือกัญชงภายในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร 4. ผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนและกวดขันดูแลนักเรียนมิให้มีการบริโภคกัญชาหรือกัญชง 5. ให้โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครมุ่งเน้นการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงและอันตรายจากกัญชาหรือกัญชงแก่นักเรียนโดยการบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆในการเรียนการสอนทุกระดับ 6. ให้โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายและจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมนักเรียนตามความถนัดหรือความสนใจโดยสอดแทรกและเน้นย้ำเรื่องพิษภัยของกัญชาหรือกัญชง 7. ให้โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครประชาสัมพันธ์เรื่องโทษของการใช้กัญชาหรือกัญชงที่ส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน 8. ประสานความร่วมมือแจ้งนโยบายการเฝ้าระวังปัญหาแก่ผู้ปกครองชุมชนรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้ารอบโรงเรียนเฝ้าระวังไม่ให้มีการจำหน่ายอาหารขนมและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาหรือกัญชง 9. ให้ผู้บริหารสถานศึกษาในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครประสานความร่วมมือกับสำนักการแพทย์สำนักอนามัยสำนักการศึกษาและสำนักงานเขตเพื่อบูรณาการการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดจากการใช้กัญชาหรือกัญชงในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครอย่างใกล้ชิดซึ่งประกาศนี้จะมีผลเริ่มใช้โดยทันที